มาครับทุกคนเดี๋ยวนี้พี่อคิณจะพามาทดลองไข่ลอยน้ำ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์ของเราก็จะมีน้ำเปล่า2โถ ไข่ไก่2ใบ แล้วก็เกลือนะครับ เดี๋ยวพี่อคิณจะนำเกลือไปใส่โถที่2นะครับทุกคน ปริมาณเกลือที่ใส่ลงไปในน้ำก็ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะครับ พอเทเกลือลงไปเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือคนให้เข้ากัน ให้เกลือละลายให้หมดนั่นเอง มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไข่ไก่มาใส่กันเลยโดยโถที่1ใส่แค่น้ำเปล่าเห็นไหมครับไข่จมลงไปเลย ส่วนโถที่2ที่เป็นน้ำเปล่ากับเกลือนะครับ โอ้โห ไข่ลอยครับทุกคน ส่วนโถที่1ที่ไข่จมลงไปนั้นความหนาแน่นของไข่ไก่ มีมากกว่าน้ำน้ำจึงไม่สามารถพยุงไข่ไก่ขึ้นมาได้ส่วนโถที่2พอเราใส่เกลือลงไปจึงทำให้น้ำมีความเข้มข้นมากกว่าไข่จึงทำให้ไข่ลอยขึ้นมา เห็นไหมครับทุกคนการทดลองง่ายๆ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ฝากกดติดตามพี่อคิณด้วยนะครับ